ท่าอะไรอ่ะภูผาทำท่าอะไร
น้องหาตาแพ้เกาอยู่
ไหนระบายเสร็จกี่รูปแล้วคะน้อง
น้องหาระบายให้เขาอยู่หาทาแป้งให้ผีแม่ชีอยู่
แม่ชีเป็นผีเหรอ ฮะแม่ชีจะเป็นผีได้ไงอ่ะพี่ตะวันระบายเสร็จยังคะ
ผีแม่ชี
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะพี่ตะวันระบายอ่ะน้องผาระบายต่อ
ทำไมน้องไปสวยเนี่ยหนูจะ
เอ้า ตัวเองก็ระบายของตัวเองไปสิคะไม่ต้องมาเปรียบเทียบใครสวยกว่าอายุไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นความสามารถไม่เท่ากันโอเค
วันนี้น้ำหนักของผักขึ้นนะ
โอ้หรอโอเคอ่ะไหนวันนี้พี่ตะวันระบายสีเรื่องอะไรคะ
เรื่อง School Subject
เรียน
Choose subject อ่ะ
วิชาต่างๆนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวจะทายนะ
ไทย
จะทายหน่อยสิคะ
ตอนนี้น้องผัดทำไทยอยู่
อ่ะน้องผาเงียบๆน้องผา อ๋อน้องผาทำวิชาภาษาไทยใช่ไหมโอเคค่ะ
ใช่วิชาภาษาไทย
อ่ะ วิชาวิทยาศาสตร์
Science
คณิตศาสตร์
Math
ไทย
ภาษาไทย
Thai
ภาษาอังกฤษ
English
ดนตรี
Music
ศิลปะ
Art เฮ้ยแม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ก็
สัง ไม่อะ
music จะไม่มาที่ music
ไม่เป็นไรอ่ะ
มา
ต่อไปสังคม
สังคม Social Studies
ต่อไปวิชาพละ
Physical Education
วิชาประวัติศาสตร์
History
วิชาภาษาจีน
Chinese
ค่ากรรมศาสตร์
Home Economics
สุดท้ายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ
Information Technology
โอเคครั้งต่อไปจะให้เขียนแล้วนะคะ โอเค
เขียนอะไรเนี่ย
เขียนคำศัพท์ไหมคะเดี๋ยววันนี้ให้เติมตัวเลขก่อน
เขียนตัวเลขไม่ใช่เขียนภาษา
พี่ตะวันเอาดินสอมาไหมอ่ะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
พาหยิบดินสอแท่งนี้ให้พี่ตะวันก่อนลูก นี่อ๋อเอาสีเมจิกก็ได้สีเมจิกเอาสีแดง
ใช่สีเมจิกสวยเอาสีแดงสีแดง
สีแดงก็ได้ ใช้สีเดียวนะคะไม่ต้องสลับค่ะลูก
หยิบสีม่วงมาให้หนูไม่เป็นไรสีม่วงสีชอบหนู
ไหนดูซิ หมายเลขหนึ่งอ่ะดูจากรูปภาพก่อนไหนอ่ะยังไม่ต้องเติมดูรูปภาพก่อน
เลขหนึ่ง คอมพิวเตอร์
<laughs> เขาไม่เจอ
วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ Information Technology
โอเค
หมายเลขหนึ่งค่ะตรงนี้เลย
Information Technology ต่อไปหมายเลขสองโหหมายเลขสอง
มันจะ Chinese วิชาที่ดูสนุกนะ
Chinese Chinese ได้คะแนนเท่าไหร่คะคะแนนสอบกลาง
เพื่อนก็สนุก Chinese คะแนนเต็มค่ะ
Very good
แล้วไทยอ่ะ
ไทยก็เต็
ไทยได้เต็ม
ม
เอาดีใจกับเขาด้วย
ถามอะไรอีกวิชาอะไรอีกวิชาอะไรอีกอ่ะต่อไปอ่ะเติมยังคะหมายเลขสองภาษาจีน
แล้วเทคโนโลยีอ่ะ
ภาษาจีน Chinese
Chinese ผู้ผาเงียบก่อน
โอเค
อ่ะผู้ผาระบายให้เสร็จเลยต่อไปหมายเลขสามวิชาอะไรคะง่ายมาก
Math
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 เถอะแม่
อันนั้นแม่เสือครับ <laughs> อันนี้วิชาคณิตศาสตร์ครับแต่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ อันนั้น math
แมว
อ่ะต่อไปหมายเลข4ค่ะพี่ตะวันโอ้ A B C
หมายเลข English
English หมายเลข4 English
A B C D E F G
หมายเลข5โอ้โหมีจานสีมาให้ ง่ายมาก
Art
อ่า
ขอเอาหน่อยอยากระบายสีน้ำ
ได้ค่ะวันหยุดนะครับ ต่อไปโอ้ มีกีตาร์มาให้หมายเลข6
Music แน่นอน
Music ดืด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 เอาไปไหน จะเสร็จไหมน้องหาระบายสีเนี่ยอ่ะพี่ตะวันจะเสร็จแล้วนะอ่ะต่อไปหมายเลข7อะไรเนี่ยอ๋อทำอาหารค่ะกรรมศาสตร์ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
Home Economics
โอเค
น้องอยากเป็นธรรมศาสตร์
เฮ้ยเป็นคำศาสตร์อะไรล่ะ คหกรรมหรือคหกรรมศาสตร์ อันนี้เป็นการทำอาหารทำได้หลายอย่างทำเบเกอรี่
ทำ
ทำขนมทำอาหาร
ทำเบเกอรี่
ขนมจีบได้ทุกอย่างที่เป็นอาหารขนมอะไรพวกเนี้ยเขาเรียกว่าคหกรรมศาสตร์ อ่ะต่อไปหมายเลข8เป็นรูปอะไรอะคะ
Size
อ๋อเขาถือขวดการทดลองใช่ไหมคะโอเค
ใช่
sign หมายเลข8นะคะ ครบแล้ว โอเคเดี๋ยวดูซิหน้าถัดไปให้ทำอะไร
ทับตูด
โอ้ นี่ไงถึงบอกว่าต้องท่องแล้ว ต่อไปครั้งถัดไปเราจะต้องท่องคำศัพท์ให้ได้แล้ว ถูกไหม ถ้าเราท่องไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่า ตัวอักษรที่ว่างเนี่ยมันต้องเติมอะไรถูกไหมคะ
ตลกข้ามเนี่ย
โอเคไหม เพราะฉะนั้นการบ้านของพี่ตะวันนะ ให้ไปท่องคำศัพท์วิชาต่างๆ ความจริงเราไม่ต้องท่องหรอกเราก็สะกดเอา ถูกไหมคะ ถ้าเราสะกดได้โอ้อันนี้ได้อยู่แล้ว THAI
THAI ใครไม่รู้
ART อย่างเงี้ยอ่ะ
English
ENGLISH อ่ะหลาย ๆ วิชาก็จะได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีวิชาใหม่ ๆ พวกแบบคหกรรมศาสตร์ history ก็ตรงตัวเลย ใช่ไหมคะ
HIS
TORY
TORY
เพราะฉะนั้นไม่ยาก โอเคไหมคะ
ค่ะยังยากแค่แบบนี้ได้อ่ะเนี่ย
อ๋อ ที่เขาหมุนกันนิ้วใช่ไหมโอเคนะคะอ่ะระหว่างรอน้องระบายสีก็นั่งท่องไปก่อน
EIGSTX 8
เอ้าอันนี้จะมาท่อง X 8อะไรค่ะ ระบายสีแล้วเดี๋ยวคัด
ค่ะก็ทาแป้งให้แม่ชี
นั่นยังระบายแม่ชีไม่เสร็จอีก โอ้ระบายสวยด้วย แม่ชีเป็นพระไปแล้ว
แม่ชี
แม่ชีต้องใส่ชุดขาว
ทาแป้งให้แม่ชีด้วย
อ่ะเดี๋ยวพี่ตะวันระหว่างรอน้องพี่ตะวันทำการคูณรอก่อนก็ได้ โอเคไหมคะแบบฝึกหัดการคูณอยู่ไหนอ่ะน้องผาทำไม่เสร็จทุกคนรอน้องอยู่นะเนี่ย
หมี
มัวแต่เต้นกับพี่อยู่นะดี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 
Music มา
ดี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 ไม่เอามานี่
ดีดยามดึก
ไม่เสร็จแล้วเนี่ยไม่เสร็จแล้ว ไหนมีคำว่าอะไรบ้างเนี่ยอะไหนสะกดให้ฟังสินี่เนี่ย
สีน้ำตาลอ่ะ
น้องครับ ไหนวันนี้ของน้องมีคำว่าอะไรบ้างคะ
มีคำว่าตี ชี
ต่อไป สะกดดิหอมออีหมี
มีฝี
ต่อไปมีอะไร
มี
ปออีปีไม้เอก
ปี
ปีพอไม่ใช่ปี
ไม่เป็นไรเก่งแล้วเก่ง
มี ปีปออีปีไม่เอกปี ปีปีปอปลาไงปอปลาเป็นอักษรกลางผันได้ห้าเสียงลองผันดิ ปีปีปี้ปีปี
ปี้
ใช่ไหมโอเคป่ะอ่ะระบายสี
ตาเล็กมันอยู่ไหนแล้วเสียงตาเล็กอะ